อย่าทุกข์ไปเลยอย่าไม่สบายใจ หมายถึงกับคุณทิมนะคะใช่ไหมคะค่ะรู้จักกันมานานมากแล้วซึ่งอันนี้จริงๆก็ก็เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาก็เป็นบุคคลที่แบบคนจับตามองแอฟก็ไม่อยากให้มีอะไรกระทบเขาด้วยเหมือนกันคือเวลาเสพข่าวอะสมมติโดนว่าแรงๆแอฟไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจจังเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแอฟจะไม่ทำอะไรที่เป็นการเห็นแก่ตัวหรือทำให้ใครเดือดร้อนหรือครอบครัวไหนเดือดร้อนไม่มีทางค่ะอันนี้คือเวลาเขาเขียนลงมาแปลว่าเขาก็ต้องไม่สบายใจด้วยเหมือนกันอย่าทุกข์ไปเลยอย่าไม่สบายใจเพราะแอฟไม่ได้ทำอะไร